ผู้บุเพสันนิวาสผู้เจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไพงพง์บอกธาตย่อมเข้ากันได้โดยธาตนะศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกันนะเราทําศรัทธาให้ดีศรัทธาในผู้เจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาผู้เจ้าเหมือนกันเราทําศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกันนะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืม ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอ่าผู้เจ้ามีสี่อย่างนะอ่าชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มีอ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะอ่าพยายามทําตนให้เป็นเทวดาอย่าทตนเป็นผีนะอ่ามีศีลให้ดีมีจาระเสียสละแบ่งปันฉันจะสละเท่านี้ให้ผัวสกิดได้ยาไรเปืองโอ้จาระไม่เสมอกันมันต้องโหนนุนเลย เมียทำเท่านี้ผัวเออดีเธอทําเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทําอย่างนี้นะนะแหละนะรักความจะมีจาค่าเสมอกันปัญญาเสมอกันผู้เจ้าบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ยได้อยู่ด้วยกันทั้งในพบนี้และก็สัมประยะพบหน้าก็ได้เจอกันอีกนะดังนั้นพอมาดูว่าพบหน้าเจอกันก็แสดงสมมุติว่าพบเนี่ยคือพบหน้าของที่เราเมื่อตายไปเมื่อสักรู่ เราได้เจออีกก็นเนี่ยแหละมันมาเจอกันสินมันเสมอกันจากศรัทธาปัญญาฮนะดัะนั้นคู่ของเราะวันนี้นะถ้ามันไปกันได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างมาพอๆกันนะนะสร้างสอย่างนี้